สวัสดีค่ะ พี่จะทำคลิปสักสามนาทีแล้วก็จบแล้วจะไปทำธุระแล้วเนาะอ่ะ อโหสิกรรมสามสิ่งนี้ แล้วชีวิตจะเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะ อันดับแรกอโหสิกรรม ขอโทษพ่อแม่ค่ะ นะ เคยด่าเคยว่าเคยคิดไม่ดีต่อพ่อแม่ต่อหน้าและลับหลังไหมคะอ่ะ เพื่อนๆต้องทำนะ ไม่ทำไม่ได้นะคะ จิตใต้สำนึกของเรามันจำอยู่ค่ะ สมองเรามันจำเหตุการณ์นั้นอยู่ ให้เราไปขออโหสิกรรมท่าน เพื่อให้ท่านให้อภัยเรา แล้วสิ่งนั้นจะมาลายหายไปจากสมองของเราจากจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ทีนี้จะมีแต่กรรมดีๆทีนี้ค่ะ พ่อแม่ก็จะอวยพรให้เราเจริญรุ่งเรืองค่ะ สอง อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรค่ะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง ยกตัวอย่างเช่น กุ้งสัตว์ต่างๆ ที่เราเคยกินเขาเคยฆ่าเขาด้วยความตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไม่ว่าจะเป็นมดเป็นยุง หรือแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไปทำเขาอ่ะ หรือแม้กระทั่งก็ไปเห็นนะคะ นะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะ สามสิ่งนี้คือต่อมาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยไหม เวลาไปวัดไปอธิษฐานจิตขอพรท่านขอให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่พอถูกแล้วก็ไม่กลับไปไปทำบุญที่วัดอีกก็เหมือนการผิดสัจจะไม่แก้บุญนะคะ หรือแม้กระทั่งไปขอพรที่วัดแล้วมีความสุขแล้วลูกชีวิตดีขึ้นแล้วลูกจะกลับมาที่วัดอีกนะผลสุดท้ายก็ไม่ไป ก็แปลว่าเราผิดสัจจะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ เราก็ต้องขออโหสิกรรมท่าน ถ้าเราไม่จุดธูปแล้วก็ขอโทษจากหัวใจว่าลูกหลงลืมไปที่เคยพูดไว้ว่าจะกลับไป แต่ก็ไม่ได้กลับ นั่นแหละ เราต้องขออโหสิขออโหสิกรรมนะ เคยลบหลู่ไหม ลบหลู่ศาสนาไหม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหม ทำไมทำอะไรถึงติดติดติดขัดขัดแทนที่จะราบรื่นนะคะ หรือเคยแบบพูดส่อเสียดด่าว่าใครนินทาใครว่าร้ายใครไหมนะคะ เราต้องอโหสิกรรมนะ ตัวเองแล้วก็ผู้อื่น แล้วทีเนี้ยสิ่งต่างๆที่มันกำลังเข้ามาหาเรามันก็จะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยกลับจากร้ายกลายเป็นดีมาคุ้มครองเรานะ ขออโหสิกรรมท่านเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขอพรท่านต่อเลยว่า ขอให้ท่านน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ธรณี แม่ยานาง อ่ะ เจ้าที่เจ้าทาง องค์พ่อพระพิฆเนศ หรือแม้กระทั่งหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูหลวงตาม้า หรือทุกสรรพสิ่ง เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน เดินไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย ค้าขายก็ขอให้ค้าขายดีร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา มีเหลือกินเหลือเก็บ เอาไว้ทำบุญเยอะๆ เอาไว้ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัว เอาแบบรอดรวย ถ้าหากว่าวันนึงลูกรอดลูกรวย ลูกจะทำความดีถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือผู้คน ลูกจะทำเท่าที่ลูกทำได้นะ แล้ว เราหลวงตามาสอนว่าถ้าเราปฏิบัติไม่ได้เราอย่ามีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราจะทำไปตลอดชีวิตนะสิ่งหนึ่งแหละที่พี่จะไม่บอกว่าจะทำไปตลอดชีวิตนะเออถ้าสมมติว่าเราหนึ่งเรารอดรวยแล้วอ่ะ อาจจะมีบ้างนะทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ว่าเราจะอยู่ในศีลในธรรมนี่แหละนะก็ไม่ต้องแบบว่า มีสัจจะว่าเออต้องทำไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าอาจจะแบบทำดีแหละคิดดีพูดดีทำดีแต่ไม่ถึงกับแบบว่าเราต้องหักโหมตัวเองในการทำความดีไปตลอดตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแต่พูดถึงการทำความดีอ่ะมันก็ไม่เสียหายนะอ่ะที่เราจะปฏิบัติตัวดีๆให้ดีขึ้นดีขึ้น เพื่อตัวเราเองนี่แหละกับครอบครัวเราเนาะทุกคนไม่ได้เพื่อใครเลยเนาะพี่นะ ก็ให้คอมเมนต์กันนะคะให้คำปรึกษากันได้อันไหนที่มันดีเนาะ อันไหนที่มันดีก็จะมาบอกนะคะก็จะมาแบ่งปันนี่เคยเรียนรู้กับครูบาอาจารย์เป็นพระท่านมาก่อนในในช่อง YouTube ให้ไปจุดธูปด้วยค่ะนะหลวงตาบอกว่าให้จุดธูปสามสิบเท่าไหร่สามสิบสองดอกหรือเปล่านั่นแหละทุกวันทุกวันจุดจนกว่าโยมนะจะสบายใจหลวงตาบอกเงี้ย เออ จุดมันทุกวันจนสบายใจ จนมันโล่งมันโปร่งจน มันปัดสิ่งไม่ดีออกจากครอบครัวเราไปหมด แล้วเจอแต่เรื่องราวดีๆเชื่อไหม ครูบาอาจารย์ที่มาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลอ่ะเขาเจอแต่เรื่องราวดีๆจริงๆค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมากเจอแต่กัลยาณมิตรที่รักและปรารถนาดีกับทุกคนนะคะคิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้อารมณ์ดีข้างในภายในสุขสบายใจสงบสุขแล้วก็ข้างนอกก็สงบสุขด้วยนะ ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย